สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องธาตุอาหาร 17 ธาตุตัวที่ 3 ก็คือธาตุโพแทสเซียมนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโพแทสเซียมว่าธาตุนี้มีความสำคัญยังไงกับพืชของเรานะครับ ขอเกริ่นก่อนนะครับธาตุที่เราจะเรียนรู้กันมีทั้งหมด 17 ธาตุ ธาตุหลักก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุรองก็คือแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน จุลธาตุหรือธาตุเสริมก็คือเหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดง โมลิบดีนัม โบรอน คลอรีน และนิกเกิล ส่วนอีก 3 ธาตุก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ได้จากคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะครับ สงสัยไหมครับ ไนโตรเจนก็ใช้สัญลักษณ์ตัว N เป็นสัญลักษณ์ ฟอสฟอรัสก็ใช้ตัว P แล้วโพแทสเซียมทำไมถึงใช้ตัว K นะครับ มีข้ออธิบายดังนี้ คำว่า K เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโพแทสเซียมมาจากภาษาเยอรมัน ที่มีคำว่าคาเลียมนะครับส่วนโพแทสเซียมมาจากคำว่าโพแทสซึ่งเป็นชื่อเรียกของแร่ชนิดหนึ่ง ที่นำมาสกัดธาตุโพแทสเซียมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการไขข้อข้องใจว่า ทำไมโพแทสเซียมถึงใช้สัญลักษณ์ว่าตัว K นะครับ เรามาดูแหล่งที่พบกันบ้างแหล่งที่พบโพแทสเซียมในบ้านเราเนี่ยพบที่ไหนและมีธาตุตัวไหนบ้าง แหล่งที่พบธาตุโพแทสเซียมในบ้านเรานะครับโดยส่วนมากจะอยู่ในภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานจะเป็นส่วนใหญ่ก็มีภาคอื่นก็มีบ้างนะครับแต่ภาคอีสานเนี่ยจะพบเจอเป็นส่วนใหญ่เช่นแถวจังหวัดอุดรธานีอย่างเงี้ยนะครับแร่ที่พบในบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือแร่ของพวกโพแทสเซียมคลอไรด์ปุ๋ยที่เรารู้จักกันก็คือ 0060 นะครับ แร่พวกนี้มีชื่อว่าแร่ซิลวาไนท์ซึ่งในแร่ซิลวาไนท์เนี่ยประกอบด้วยโพแทสเซียมคลอไรด์และก็โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือเนี่ยมันปนกันอยู่นั่นเองในแร่ตัวนี้นะครับ แร่ตัวที่ 2 ที่เรารู้จักกันนะครับที่เจอในบ้านเราเนี่ยก็คือแร่คานาไลท์ แร่คานาไลท์เนี่ยประกอบด้วยโพแทสเซียมคลอไรด์และแมกนีเซียมคลอไรด์เป็นองค์ประกอบนะครับ เป็น 2 ตัวที่พบในบ้านเราในปัจจุบันนี้ ส่วนมีบางคนบางท่านถามว่านะครับ ถ้าไม่มีแร่พวกนี้เนี่ยมันมีโพแทสเซียมอยู่ในอย่างอื่นไหม ก็มีนะครับเช่นกากเมล็ดพืช ขี้เถ้าไม้หรือหินปูนบางชนิดก็มีแร่โพแทสเซียมเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าในขี้เถ้าไม้บางท่านเนี่ยเช่นเวลาเราเผาถ่านเผาไฟพวกนี้มันมีขี้เถ้าอยู่นะครับหรือแม้แต่เราเผาฟางเนี่ย ก็มีธาตุโพแทสเซียมอยู่ในนั้นด้วยแต่มันจะมีปริมาณไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ปริมาณโพแทสเซียมในวัสดุแต่ละชนิดที่ผมค้นหาข้อมูลมานะครับน่าจะมาจากประเทศจีนนะครับ มูลวัวนี่มีโพแทสเซียมคิดเป็น 0.12% มูลสุกร 0.42% ปุ๋ยพืชสดนะครับที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้มีโพแทสเซียมถึง 1.59% ในกรณีที่ไถช่วงออกดอกนะครับ แหนแดงมีโพแทสเซียม 0.07% ฟางกับตอซังข้าวที่เรารู้จักกันทำนากันเนี่ยนะครับเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยอยู่ในฟางและตอซังข้าวเนี่ย 0.4 ถึง 1.4% ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดเผาฟาง จะได้โพแทสเซียมที่อยู่ในการเผาฟางนะครับ 1.08% นะครับ เรามาดูประเภทปุ๋ยโพแทสเซียมกันบ้างนะครับว่าปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยมีประเภทไหนที่เราจะต้องรู้จักกันบ้าง ประเภทของปุ๋ยโพแทสเซียมชนิดแรกนะครับก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ ที่เรารู้จักกันคือ 0060 ปุ๋ยโพแทสเซียมชนิดนี้นะครับมีโพแทสเซียมอยู่ในรูปของโพแทสเซียมออกไซด์ร้อยละ 60 และข้อควรระวังในการใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์คือมีพืชบางชนิดที่ไม่ทนต่อพิษของคลอรีนเช่นมะเขือเทศและผักกาดหัวและอีกตัวหนึ่งก็คือยาสูบซึ่งยาสูบเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดผลิตแล้วใช้ปุ๋ย 0060 ซึ่งมีองค์ประกอบของคลอรีนอยู่ด้วย 1. กลิ่นมันจะไม่ค่อยดี 2. การติดไฟไม่ดี และพวกเหล่าสิงอมควันทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังในการใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมชนิดที่2นะครับก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมซัลเฟต มีปริมาณโพแทสเซียมอยู่ในรูปโพแทสเซียมออกไซด์ร้อยละ 50นะครับ และปุ๋ยชนิดนี้นิยมใช้ร่วมกับโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับในการผลิตพวกไม้ผลแตงโมอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านชอบใช้ผสมกันปุ๋ย2ชนิดนี้ก็คือเอา 0060 บวกกับ 0050 นั่นเองนะครับ จะได้ทั้งความหวานทั้งกลิ่นและสีนั่นเอง เพราะว่าในโพแทสเซียมซัลเฟตเนี่ยมันจะมีกำมะถันซึ่งมีลักษณะในการควบคุมกลิ่นและสีของผลไม้และพืชประเภทไม้ผลเกือบทุกชนิดเลยนะครับ ตัวที่3นะครับก็คือโพแทสเซียมไนเตรตโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยเป็นตัวที่มีราคาสูง และละลายน้ำได้ดีแต่ไม่เหมาะกับนาข้าวเพราะ มันมีราคาสูงนั่นเองนะครับ โพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยมีองค์ประกอบของโพแทสเซียมอยู่ในรูปของโพแทสเซียมออกไซด์ร้อยละ 44 และมีธาตุไนโตรเจนร้อยละ 13 นะครับโดยส่วนมากใช้ในอุตสาหกรรมเช่น ดอกกล้วยไม้หรืออุตสาหกรรมส่งออก ซึ่งมีปริมาณ ราคาของผลผลิตเนี่ยสูงจึงจะเหมาะในการใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับเพราะมันมีราคาแพงนั่นเองและวัตถุดิบก็นำมาทำปุ๋ยพวกนี้เนี่ยก็มีราคาสูงเช่นเดียวกัน ปุ๋ยโพแทสชนิดที่4นะครับก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมแมกนีเซียมซัลเฟต ปุ๋ยชนิดนี้ประกอบด้วยโพแทสเซียมอยู่ในรูปโพแทสเซียมออกไซด์ร้อยละ 22 และมีแมกนีเซียมร้อยละ 11 ปุ๋ยชนิดนี้นะครับราคาไม่สูงและมีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดีโดยส่วนมากพี่น้องเกษตรกรถ้าเป็นทำนาก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับแต่ถ้าเป็นพวก ไม้ผลอาจจะมีใช้บ้างพวกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยจะใช้พวกนี้เยอะนะครับ เรามาดูการผลิตปุ๋ยโพแทสเซียมกันบ้างว่าเขาผลิตปุ๋ยชนิดนี้ยังไงกัน การผลิตปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเริ่มจาก 0060 หรือโพแทสเซียมคลอไรด์เขาจะใช้แร่ที่มีชื่อว่าแร่ซิลวาไนท์ซึ่งมีองค์ประกอบของโพแทสเซียมคลอไรด์กับโซเดียมคลอไรด์ มาทำกระบวนการกรรมวิธีต่างๆนะครับให้ได้โพแทสเซียมคลอไรด์ออกมา ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ 0060 เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากแร่ซิลวาไนท์นะครับ การผลิตโพแทสเซียมคลอไรด์แบบที่ 2 ก็คือผลิตจากน้ำทะเลนะครับสงสัยไหมครับน้ำทะเลเนี่ยบางที่บางแห่งเนี่ยมันจะมีโพแทสเซียมคลอไรด์ปนอยู่กับโซเดียมคลอไรด์เหมือนกับพวกแร่ซิลวาไนท์นะครับแบบเดียวกันเลย โดยส่วนมากเนี่ยถ้าพี่น้องรู้จักทะเลเนี่ยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ชื่อว่าเดดซีเดดซีเนี่ยเป็นทะเลที่กั้นระหว่างเลบานอน รัฐปาเลสไตน์และอิสราเอลนะครับถ้าใครเคยซื้อปุ๋ยเนี่ย จะมีข้างกระสอบนะครับโดยเฉพาะพวก 0060 เนี่ย นำเข้าจากอิสราเอล อิสราเอลก็ผลิตจากเดดซีทะเลตรงนี้นะครับก็นำน้ำทะเลขึ้นมาผ่านกระบวนการต่างๆ แล้วก็ได้เป็นปุ๋ยโพแทสเซียม 0060 ออกมาให้เราได้ใช้ที่เรานำเข้ามาจากอิสราเอลส่วนหนึ่งนะครับ ผลิตมาจากน้ำทะเลนี่เอง ปุ๋ยตัวที่2นะครับปุ๋ยชนิดแรกก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์ปุ๋ยชนิดที่2คือปุ๋ยโพแทสเซียมซัลเฟตนะครับ ปุ๋ยชนิดนี้ผลิตมาจากแร่ชนิดหนึ่งชื่อว่าแร่แลงบิไนท์ ซึ่งแร่ชนิดนี้มีโพแทสเซียมซัลเฟตและแมกนีเซียมซัลเฟตเป็นองค์ประกอบ พอมาย่อยสลายและผ่านกระบวนการต่างๆแล้วจะได้ปุ๋ยที่เราใช้กันคือ 0060 ก็คือโพแทสเซียมซัลเฟตนั่นเองนะครับ เราไปดูค่าความเป็นกรดเป็นด่างของโพแทสเซียมที่เป็นประโยชน์กับพืช จะมีค่า pH เท่าไหร่ดีถึงจะทำให้โพแทสเซียมเนี่ยเป็นประโยชน์กับพืชเรามากที่สุด ความเป็นกรดเป็นด่างของดินนั้นหมายความว่าถ้า7เนี่ยมีค่าเป็นกลางถ้า6ถึง0เนี่ยมีค่าเป็นกรด ถ้า8ถึง14นี่มีค่าเป็นด่างนะครับ เรามาดูตารางอิทธิพลของค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เป็นประโยชน์ของธาตุอาหารกับพืชของเรานะครับ ลูกศรสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็คือชี้ไปที่ธาตุโพแทสเซียม จะเห็นว่าค่า pH เนี่ยเป็นด่างโพแทสเซียมนี่เป็นประโยชน์กับพืชได้นะครับแต่ว่าถ้าต่ำกว่า 5.5 ลงไปแล้วนะครับโพแทสเซียมเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์หรือเป็นประโยชน์กับพืชน้อยนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะโพแทสเซียมเนี่ยอาจถูกธาตุตัวอื่นกดและก็ด้วยความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยโพแทสเซียมจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับพืชมากนักนะครับ เพราะนั้นค่า pH ที่เหมาะกับโพแทสเซียมนะครับก็อยู่กับเหมือนพวกธาตุทั่วไปก็คือ 5.5 ถึง 6.5 ถ้าเป็น 7 มันก็จะออกเป็นด่างธาตุอื่นก็จะมีปัญหานะครับเพราะนั้นเวลาปรับสภาพดินเนี่ย นักวิชาการเขาก็จะแนะนำประมาณ 5.5 ถึง 6.5 นั่นเองนะครับ แล้วกรมการข้าวแนะนำพวกปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยเขาแนะนำตัวไหนบ้าง อันนี้เป็นคำแนะนำของกรมการข้าวนะครับ ปุ๋ยชนิดแรกพวกปุ๋ยโพแทสเซียมที่กรมการข้าวแนะนำก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์ที่เรารู้จักกันก็คือ 0060 นะครับ มีเปอร์เซ็นต์เนื้อของโพแทสเซียมจริงๆนะครับก็คือ 50% ส่วนโพแทสเซียมออกไซด์นี่นะครับอยู่ในรูปออกไซด์เนี่ยอยู่ประมาณ 60% โดยทั่วไปถ้าเป็นปุ๋ย 0060 เนี่ยก็อยู่ในรูปของโพแทสเซียมออกไซด์นะครับ แต่ในรูปนี้เนี่ยมีโพแทสเซียมจริงๆเนี่ย 50% เลยทีเดียว ตัวที่2โพแทสเซียมไนเตรตนะครับมีโพแทสเซียมจริงๆเนี่ย 37% ไนโตรเจน 13% และอยู่ในรูปของสารประกอบโพแทสเซียมออกไซด์เนี่ย 44% นะครับ โพแทสเซียมซัลเฟตนะครับมีโพแทสเซียม 40-43% และก็มีซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนี่ย 18% อยู่ในรูปของสารประกอบโพแทสเซียมออกไซด์เนี่ย 50% นะครับ ตัวที่ 4 ก็คือแร่แลงบีไนท์นะครับมีโพแทสเซียม 18% มีแมกนีเซียม 11% และมีกำมะถัน 22% ส่วนแลงบีไนท์เนี่ยมันจะออกฤทธิ์เร็วนะครับ ตัวสุดท้ายตัวที่ 5 นะครับปุ๋ย compound fertilizer ก็คือปุ๋ยที่เราใช้อยู่ทั่วไปนะครับเช่น 15 15 15 20 8 20 20 20 5 หรือ 20 20 15 อย่างเงี้ยนะครับ ปุ๋ยพวกนี้จะมีปริมาณธาตุอาหารไม่แน่นอนนั่นหมายความว่า แล้วแต่เขาจะสูตรแล้วแต่สูตรที่เขาจะใส่มานะครับใส่มาเล็กมาน้อยแล้วแต่สูตรที่เขาจะเติมนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยที่ใช้มากในนาข้าวกับพืชผลทุกชนิดส่วนมากบ้านเราเนี่ยคือใช้ปุ๋ย compound จะไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเดี่ยวเพราะว่า พืชมันต้องการธาตุอาหารรวมไม่ใช่ธาตุอาหารเดี่ยวนะครับปุ๋ยพวกนี้จึงมีความปริมาณความต้องการสูงในปัจจุบันนี้นะครับ เรามาดูประโยชน์ของโพแทสเซียมกันบ้างประโยชน์กับพืชเนี่ยโพแทสเซียมมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ประการแรกนะครับโพแทสเซียมมีหน้าที่ในการควบคุมการปิดหรือเปิดปากใบ ถ้าพืชขาดโพแทสเซียมพืชจะเหี่ยวเร็วเนื่องจากการเปิดปิดปากใบนี่ผิดปกตินะครับกระบวนการเปิดปิดปากใบของพืชนะครับ ถ้าพืชจะเปิดปากใบเนี่ย โพแทสเซียมเนี่ยจะเคลื่อนเข้าสู่เซลล์ที่อยู่ปากใบนะครับ แล้วก็น้ำอยู่ในใบในต้นพืชเนี่ยครับก็จะเคลื่อนที่เข้าตาม ทำให้เซลล์เต่งแล้วก็ปากใบมันก็เปิด แต่ถ้าปากใบมันจะปิดนะครับโพแทสเซียมจะเคลื่อนที่ออกก่อนแล้วก็น้ำก็เคลื่อนที่ออกตามเซลล์จะแฟบแล้วก็ปากใบมันจะปิด แต่ถ้าขาดโพแทสเซียมเนี่ยบางครั้ง ปากใบมันไม่ปิดไม่เปิดเป็นจังหวะนะครับทำให้พืชเนี่ยคายน้ำออกมาผิดปกติ แล้วพืชก็จะเหี่ยวเร็วนะครับแล้วก็ไม่ต้านทานโรคแมลงแล้วก็ไม่ทนแล้งด้วย อันนี้เป็นข้อแรกของโพแทสเซียมควบคุมในการปิดเปิดปากใบนั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 มีความสำคัญต่อขนาดพัฒนาการของผล ถ้าขาดจะมีผลขนาดเล็กเพราะโดยทั่วไปโพแทสเซียมเกี่ยวกับการขนย้ายพวกสารอาหารโดยเฉพาะพวกน้ำตาลนะครับ ทำให้ถ้าขาดโพแทสเซียมเนี่ยผลมันก็ไม่ค่อยพัฒนาผลมันจะเล็กดีไม่ดีมันจะเปรี้ยวนะครับ ข้อที่ 3 มีผลโดยตรงต่อคุณภาพสีขนาดและความหวานนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมทั่วไปนะครับคุณภาพผลเนี่ย จะดีจะหวานหรือเปล่านะครับจะกรอบหรือเปล่าส่วนหนึ่งอยู่กับโพแทสเซียม โดยเฉพาะสีนะครับถ้าใส่โพแทสเซียมคลอไรด์เนี่ยกับโพแทสเซียมซัลเฟตเนี่ย สีและขนาดจะได้ความหวานก็จะได้ ถ้าไม่มีโพแทสเซียมนะครับสังเกตดู เช่นมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยนะครับ บางที่บางแหล่งเนี่ยครับเวลาเราชิมดูเวลาซื้อมามันเปรี้ยว ทั้งที่มันสุกอยู่แต่มันเปรี้ยว สาเหตุโดยส่วนใหญ่เลยก็คือมันขาดโพแทสเซียม ผลมันก็เจริญเติบโตดีอยู่นะครับ พอเวลาในช่วงที่มันจะออกผลเนี่ยมันขาดโพแทสเซียม โพแทสเซียมเป็นตัวที่ขนส่งน้ำตาลนะครับ เป็นหน้าที่ในการเป็นพนักงานขนส่งน้ำตาลเนี่ยไปยังผลถ้าขาดโพแทสเซียมช่วงนั้นนะครับ น้ำตาลไม่ไปยังผลมันจะมีพวกกรดมาลิกและก็กรดมะนาวอยู่ในผลเนี่ยซึ่งทำให้เปรี้ยวตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว กรดพวกนี้ไม่ถูกกดโดยน้ำตาลมันจึงออกรสเปรี้ยวนะครับเพราะนั้นถ้าขาดโพแทสเซียมเนี่ย ผลไม้ยังไงก็เปรี้ยว อันนี้นำมาจากของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.สุนทรียิ่งชัชวาลท่านอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ตามลูกศรสีแดงจะเห็นได้ว่าโพแทสเซียมเนี่ยไม่ได้เป็นองค์ประกอบของอะไรเลยนะครับ เป็นเพียง cofactor ของเอนไซม์ก็คือตัวทำงานร่วมกับเอนไซม์นั่นเองนะครับ หน้าที่ของมันก็คือ 1 ช่วยหล่อลื่นการขนส่งน้ำตาลในท่ออาหารอันนี้สำคัญนะครับ ผลไม้จะหวานหรือไม่หวานขึ้นอยู่กับว่ามีโพแทสเซียมเพียงพอหรือเปล่านะครับในการขนส่งน้ำตาลไปยังผล ถ้าขาดโพแทสเซียมผลไม้ท่านจะเปรี้ยวทันทีนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเป็นไอออนบวกและไอออนลบที่ใช้ในการรักษาศักยภาพภายในเซลล์ ตัวที่ 3 ลดความเป็นกรดของมาลิกหรือกรดมาลิกนั่นเองทำให้ความเปรี้ยวในผลไม้ลดลงนะครับ โดยปกติทั่วไปในกรดมาลิกและกรดมะนาวมันจะมีอยู่ในผลอยู่แล้วนะครับในช่วงเล็กจนถึงมันโตเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ได้ในช่วงที่มันจะสุกเนี่ยถ้าไม่มีโพแทสเซียมขนส่งน้ำตาลมา กรดมาลิกมันก็จะอยู่ในผลนะครับกรดมาลิกกรดมะนาวทำให้ผลที่มันสุกก็ตามมันก็จะเปรี้ยวเหมือนเดิมแต่ถ้ามีน้ำตาลมาเพิ่ม ก็เหมือนความว่าถ้ามีน้ำตาลในผลเยอะกว่ากรดมาลิก มันก็จะแสดงอาการความหวานนำความเปรี้ยวนั่นเองนะครับสังเกตมะม่วง ไม่ได้หวานอย่างเดียวมีหวานอมเปรี้ยวแต่จะหวานนำนี่ครับแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ขาดโพแทสเซียมแต่ถ้าขาดโพแทสเซียมมะม่วงลูกนั้นจะเปรี้ยวถึงจะสุกแล้วก็ตามนะครับ เรามาดูการเคลื่อนที่ในดินและพืชของธาตุโพแทสเซียมว่าอยู่ในรูปไหนแบบไหนกันแน่นะครับ ถ้าอยู่ในดินโพแทสเซียมเนี่ยจัดเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้น้อยนะครับหมายความว่า มันไม่ค่อยไปไหนนะครับอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นเวลาเราใส่ไปในดินนะครับเช่นเดียวกับพวกแคลเซียมแมกนีเซียมและแอมโมเนียมแอมโมเนียมเป็นรูปหนึ่งของไนโตรเจนนะครับ ธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในดินหรือเคลื่อนที่ได้น้อยนะครับหมายความว่าการชะล้างได้ช้าหรือได้น้อยนะครับ ถ้ามันจะไปสูญเสียไปเช่นหนึ่งหน้าดินพังทลายหรือฝนตกเนี่ยน้ำไหลบ่าพวกนี้เนี่ยธาตุโพแทสเซียมถึงจะสูญสลายไปจากหน้าดินนะครับเพราะนั้นเวลาใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยก็ใส่ใกล้ๆรากหรือทำให้รากใหญ่ จึงจะทำให้พืชเราได้รับโพแทสเซียมอย่างง่ายและพอเพียง ถ้าในพืชโพแทสเซียมเนี่ยดูดจากดินเข้ามาสู่พืชแล้วโพแทสเซียมในพืชจะเคลื่อนที่ได้นะครับไม่เหมือนดินนะครับดินเนี่ยเคลื่อนที่ได้น้อย ถ้าเข้ามาสู่ต้นพืชโพแทสเซียมจะเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้นะครับเช่นเดียวกับไนโตรเจนฟอสฟอรัสแมกนีเซียมคลอรีนและกำมะถัน เคลื่อนที่ได้ในพืชหมายความว่าเคลื่อนที่ในท่ออาหาร เพื่อดูดไปเลี้ยงใบอ่อนก่อนที่จะสลัดใบแก่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยพืชถ้ามันจะสลัดใบแก่เนี่ย ธาตุที่มันเคลื่อนที่ได้เช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมที่มันเคลื่อนที่ได้ในพืชเนี่ยมันจะดึงจากใบเนี่ยไปเลี้ยงยอดอ่อนนะครับ ถ้าหากมันขาดมันจะแสดงอาการที่ใบแก่ก่อนทำไมมันแสดงอาการที่ใบแก่สมมุติ ถ้าในดินมีขาดโพแทสเซียมรากดูดไม่ได้รากจะส่งสัญญาณกับใบพืชว่าไม่มีโพแทสเซียมแล้วนะครับพืชก็จะนำธาตุโพแทสเซียมเนี่ยนะครับที่มันเคลื่อนที่ได้ในพืชเนี่ยจากใบเนี่ย ไปสู่ยอดอ่อนเพื่อไปเลี้ยงยอดอ่อนเพราะนั้น อาการขาดจึงแสดงอาการที่ใบแก่ก่อนนะครับ หากพืชขาดโพแทสเซียมจะเกิดอะไรขึ้น หากพืชขาดโพแทสเซียมนะครับข้อแรก โพแทสเซียมเคลื่อนที่ได้ในพืชนั่นหมายความว่าอาการมันแสดงอาการที่ใบแก่ก่อนนะครับ ตัวที่ถัดมาก็คือใบมันจะมีสีเหลืองโดยเริ่มจากขอบใบไปหาปลายใบนะครับเอาง่ายๆถ้าพืชโดยเฉพาะข้าวเนี่ยถ้าปลายใบกับขอบใบมันแห้งเนี่ยถ้าไม่เป็นโรคนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะขาดโพแทสเซียมนะครับ ตัวถัดมา แสดงอาการขาดที่ใบเมื่อมีอาการรุนแรงแล้ว โดยทั่วไปเราจะเห็นการขาดโพแทสเซียมนะครับ ไม้ผลเนี่ยจะไม่ค่อยเจอถึงขาดจะไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่ากว่ามันจะแสดงเนี่ยบางครั้งเราก็ใส่ปุ๋ยทันแต่เช่นข้าวเนี่ยถ้ามันแสดงอาการขอบใบไหม้กับปลายใบไหม้เนี่ยนะครับแสดงว่ามันขาดตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ยจะใส่ยูเรียก่อนใช่ไหมครับพืชต้องการธาตุ16ธาตุ17ธาตุเนี่ยไปพร้อมกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจะมากหรือน้อยอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราใส่ปุ๋ยยูเรียเยอะในข้าวนะครับมันก็จะแสดงอาการขาดโพแทสเซียมเหมือนกันก็คือขอบใบแห้งปลายใบแห้งอาการพวกนี้จะปรากฏอยู่บ่อย เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเช่นข้าวเนี่ย NPK ต้องครบไปพร้อมกันเลยนะครับ การขาดโพแทสเซียมเนี่ยที่แย่ลงเนี่ยสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือ 1 ดินเป็นกรดก็คือดินมีค่า pH ต่ำหรือเป็นดินทรายดินร่วนการชะล้างมันง่ายนะครับ ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยฝนตกมามันก็ไปแล้วโพแทสเซียมก็ไม่ค่อยเหลือนะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นดินทรายที่มีพวกซิลิคอนเยอะๆเนี่ยโดยผิวซิลิคอนเนี่ยมันไม่ดูดซับธาตุอะไรอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าในดินที่เป็นสภาพเป็นกรดต่ำฝนตกลงมาเนี่ยมันจะเพิ่มความเป็นกรด ทำให้ดินถูกชะล้างและความเป็นกรดเนี่ยโพแทสเซียมเนี่ยจะไม่ถูกพืชดูดนำไปใช้มากนะครับจึงทำให้โพแทสเซียมเนี่ยไม่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับ ดินที่เป็นโพแทสเซียมต่ำเนี่ยส่วนมากดินมีแมกนีเซียมมาก เพราะโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมี3ธาตุนะครับโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม3ธาตุนี้มันเป็นปฏิปักษ์กัน ถ้าดินไหนที่มีแมกนีเซียมเยอะในกรณีที่ดินหวานปูนพวกโดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์เยอะมันจะมีแมกนีเซียมกับแคลเซียมเยอะถ้า2ตัวนี้เยอะมันจะไปกดธาตุโพแทสเซียมไว้ พืชจะดูดธาตุโพแทสเซียมได้น้อยแต่ในกรณีกลับกันถ้าโพแทสเซียมเยอะมันก็ไปกดแมกนีเซียมกับแคลเซียมด้วยเช่นกันนะครับมันจะเป็นกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้นะครับ เราไปดูอาการพืชขาดธาตุโพแทสเซียมกันบ้างว่ามีลักษณะแบบไหน ถ้าข้าวขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับจะมีลักษณะอาการ1แคระแก่นการแตกกอลดลงใบสั้นเหี่ยวง่ายนะครับเนื่องจากโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวที่ควบคุมการเปิดปิดปากใบนั่นเองนะครับ ใบโน้มลงขอบใบค่อยๆแห้งและลุกลามไปยังปลายใบ อันนี้เป็น ลักษณะที่เราสังเกตได้ง่าย ถ้าแสดงอาการขาดโพแทสเซียมส่วนมากมันจะเป็นมานานแล้วครับกว่ามันจะแสดงอาการแบบนี้ให้เห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะข้าวนะครับภาพด้านซ้ายเนี่ย มีการใส่ NPK ข้าวก็เจริญตามเติบโตตามปกติภาพด้านขวาเนี่ยใส่ N กับ P แต่ไม่ใส่ K ไม่ใส่ฟอส ไม่ใส่โพแทสเซียมนั่นเองนะครับ จะทำให้เห็นว่าการเจริญเติบโตผิดปกตินะครับนั่นก็แสดงว่า โพแทสเซียมเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโตของข้าวแม้ว่าจะใส่ NP ก็ตาม อันนี้มันมีคำนิยามอย่างหนึ่งนะครับว่า ในธาตุ17ธาตุนี้ ไม่ว่าพืชจะได้รับ16ธาตุก็ไม่สามารถทำให้พืชเจริญเติบโตหรือให้ผลผลิตได้เต็มที่เพราะ ถ้าขาดธาตุหนึ่งธาตุใดธาตุนั้นจะเป็นตัวจำกัดผลผลิตและคุณภาพการเจริญเติบโตของพืชทันทีนะครับทุกพืชด้วย อันนี้ด้านขวาเนี่ยเป็นอาการขาดธาตุโพแทสเซียมในข้าวนะครับ ก็คือเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลบริเวณขอบใบและปลายใบนะครับส่วนมากเราจะพบเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยในช่วงข้าวออกรวงเพราะว่าข้าวช่วงออกรวงเนี่ยจะใช้ธาตุโพแทสเซียมเยอะเพราะนั้นถ้าอยากให้มันเพียงพอก็ต้องใส่ตั้งแต่นู้นตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงก่อนจะออกรวงนะครับถึงจะมีอาการเหล่านี้ปรากฏให้เห็นน้อยมากนะครับ อันนี้ในมะเขือเทศนะครับอาการเนื้อเยื่อตายเนื่องจากการขาดโพแทสเซียมนั่นเอง อันนี้เป็นลักษณะในข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เขาเรียกว่า ปลายฝักนั่นนะครับปลายฝักมันเหี่ยวลง เพราะว่าถ้าขาดโพแทสเซียมเนี่ยจะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลฝักไม่เต็มเนื่องจากแป้งและน้ำตาลมันไม่ค่อยมีนั่นเองนะครับถึงมันมีมันสังเคราะห์ได้มันก็ไม่มีตัวช่วยในการขนมาที่ยังฝักมันนั่นเองนะครับ ทำให้เกิดอาการข้าวโพดเนี่ยปลายหัวมันลีบนั่นเองคือฝักไม่เต็มพูดง่ายๆนะครับ พืชที่ต้องการโพแทสเซียมมากเป็นพิเศษคือพืชพวกไหนนะครับถ้าเป็นผักนี่ไม่ค่อยต้องการมากต้องการนิดเดียว ถ้าเป็นผักก็ใส่ปุ๋ยพวก 25 5 ปุ๋ยเกล็ดอย่างเงี้ยมันจะต่ำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพวกมันสำปะหลังไม้ผลพวกนี้ต้องการเยอะนะครับ เพราะมันสำปะหลังถ้าขาดหัวลีบแป้งน้อยนะครับถ้าขาดโพแทสเซียม ถ้าเป็นส้มนะครับถ้าขาดโพแทสเซียมปั๊บ ผลมีไหมมี แต่ขายไม่ได้เพราะมันเปรี้ยวถ้ามีโพแทสเซียมเนี่ยส้มเนี่ยเปรี้ยวทันทีนะครับ ถ้ามีโพแทสเซียมเนี่ยหวานนำแล้วก็เปรี้ยวตามนะครับอันนี้เป็นที่ต้องการของตลาด ถ้าเป็นทุเรียนทุเรียนจะไม่มัน นะครับทุเรียนจะไม่มันเนื้อมันจะไม่ค่อยดีถ้าเป็นพวกทุเรียนขาดโพแทสเซียมนะครับ ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำไม่หวานเนื้อก็ไม่มันนะครับอันนี้เป็นการลักษณะขาดโพแทสเซียมและพืชพวกนี้เนี่ยต้องการโพแทสเซียมสูงพูดง่ายๆก็คือพวกไม้ผลมันสำปะหลังมะพร้าวพวกนี้ ต้องการสูงหมดนะครับ แล้วดินแบบไหนมีโอกาสขาดโพแทสเซียมกันบ้างนะครับถ้าดินทรายเนี่ยแน่นอนมักขาดมากเพราะดินทราย ถ้าเป็นพวกซิลิคอนซิลิก้าเยอะๆเนี่ยจะจับกับโพแทสเซียมไม่ค่อยได้ แล้วดินทรายเองนะครับ จับกันหลวมๆในเวลาฝนตกมาเนี่ยหน้าดินมันชะไปหมดเลยนะครับโพแทสเซียมก็หายไปด้วยเพราะหน้าดินทรายเนี่ยโอกาสขาดโพแทสเซียมนี่สูงมากเลยทีเดียว ส่วนดินเหนียวโอกาสขาดน้อยหรือมักไม่ขาดเพราะดินเหนียวเนี่ย มันจะมีประจุเยอะ เพราะดินเหนียวเนี่ยมันจะมีประจุบนผิวดินเนี่ยประจุลบมันเยอะโพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นประจุบวกนะครับพอใส่โพแทสเซียมลงไปปั๊บ มันก็เกาะอยู่ในดินเหนียวแต่ปัญหาคือ ถ้าเราปลูกพืชลงไปเนี่ยดินเหนียวมันจะปล่อย ช้าหรือเร็วมากหรือน้อยเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงนะครับขึ้นอยู่กับ pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างในดินนั่นเองนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือดินเหนียวเนี่ยมีมากกว่าดินทรายแน่นอน ปุ๋ยเดี่ยวที่มีขายในประเทศไทยที่เรารู้จักกันนะครับเช่นโพแทสเซียมซัลเฟตก็ 0050 นะครับโพแทสเซียมคลอไรด์ 0060 และโพแทสเซียมไนเตรต 13046 ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยเกล็ดที่เรารู้จักดีปุ๋ยกระสอบจะไม่ค่อยมีเพราะว่าปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยมันแพงนั่นเองนะครับ ครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมาก็คือความรู้เรื่องธาตุโพแทสเซียมที่เราจะต้องรู้จักกัน เนื่องจากว่าโพแทสเซียมเนี่ยมีความสำคัญ กับพืชทุกระยะการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นข้าวไม้ผลไม้ยืนต้นก็ตามโดยเฉพาะพืชหัวพวกมันสำปะหลังเนี่ยต้องการมาก พวกไม้ผลต่างๆก็ต้องการมาก ถ้าขาดจะมีแสดงอาการ 1 ถ้าขาดในช่วงผลผลิตนะครับ เช่นมะพร้าวจะไม่หวานและไม่มันส้มก็จะเปรี้ยวเพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวเคลื่อนที่น้ำตาลไปยังผลนั่นเองถ้าขาดโพแทสเซียมผลไม้ทุกชนิดเปรี้ยวทุเรียนก็จะไม่มันนะครับมะพร้าวก็จะไม่หวานและก็จะไม่มัน อันนี้เป็นความสำคัญของธาตุโพแทสเซียมที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้นะครับและทำความเข้าใจ เพื่อเกิดเหตุว่าโดยเฉพาะชาวสวนเนี่ยนะครับ ทำไมผลไม้เรามันเปรี้ยวนะครับ สาเหตุหนึ่งอาจจะเกิดจากโพแทสเซียม แต่ไม่สาเหตุหนึ่งนะครับสาเหตุใหญ่เนี่ยเป็นเพราะโพแทสเซียมเนี่ยแหละนะครับ แต่ก็ต้องไปดูว่าถ้าใส่โพแทสเซียมแล้วนะครับมันยังเปรี้ยวอยู่ อาจจะเกิดจากดินเรามีปัญหาไม่ยอมปลดปล่อยโพแทสเซียมหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ